สดชื่นเลยค่ะทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยได้ทำนะ ก็คือตื่นเช้ามาแล้วก็ออกมาเดินเจอบรรยากาศสวยๆแบบเนี้ย สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เมื่อคืนนอนสบายมากค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ แต่ว่ามี เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เครื่องทำความร้อนนะในรถก็ใช้ได้แล้วตอนนี้ ทุกอย่างโอเคหมดแล้วค่ะ นอนหลับสบายเลยวันนี้ เดี๋ยวจะออกไปดูกันว่า เอ่อ จะมีพระอาทิตย์ขึ้นหรือยังนะ เพราะว่าออกไปดูเมื่อกี้ยังไม่มีเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะออกไปเดินชมบรรยากาศรอบๆ เอ่อ แคมปิ้งนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหน เอ่อ แค่เห็นตรงที่เป็นธารน้ำไหลตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินสะพานตรงนี้เนี่ย ก็รู้สึกว่าเริ่มฟินแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าบริเวณรอบๆเนี่ย เอ่อ จะสวยงามขนาดไหนคะทุกคน เช้านี้อากาศดีมากเลยค่ะ เรามาเดินบริเวณรอบๆที่ห่างออกมาจากแคมปิ้งนะคะ ตรงส่วนตรงนี้จะเป็นทะเลสาบค่ะทุกคน สวยมากค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยแดดดีมาก เดินกันเนี่ยมีลมเย็นๆนะคะ แต่ว่าแดดดีมากเลยค่ะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยคุณป๊าก็บอกว่าเขาสามารถที่จะมาปิ้งย่างกันได้นะคะ ที่สวนสาธารณะค่ะ มีของเล่น มีเอ่อเครื่องเล่นให้เด็กๆเยอะมากเลยแถวเนี้ย มันเอ่อเป็นเมืองเล็กๆนะคะ ที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรอะค่ะ แต่สวยสนามเด็กเล่นเขากว้างขวางมากเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงเช้าอยู่นะคะ ก็เลยยังจะไม่มีเด็กๆมาเล่นกันเท่าไหร่อะค่ะ คอนโดที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ ทำเลดีมากเลยอะ เพราะว่ามันมองเห็น เอ่อ ทะเลสาบนะคะ มองเห็นมุมกว้าง มองเห็นพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตกนะคะ คือทำเลตรงนี้สวยมากเลยทุกคน
บรรยากาศตอนเช้าที่นี่สวยมากค่ะทุกคน มาเดินออกกำลังกายกันนะคะ คือสดชื่นมากอะ สดชื่นเลยค่ะทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยได้ทำนะ ก็คือตื่นเช้ามาแล้วก็ออกมาเดินเจอบรรยากาศสวยๆแบบเนี้ย มันรู้สึกดีอะ รู้สึกแบบ โอ้ยสดชื่น มันยืนอยู่บนเนินเขาอะไรประมาณอย่างเงี้ย ดีค่ะ ดีชอบ ได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ สนุกสนานไหมคะ
นิดนิด
นิดหน่อย
นิดหน่อย
เยอะมาก
หุยหุย
ตอนที่เราเดินข้ามสะพานกลับนะคะ เราก็ได้เห็นตัวป้ายนะคะ เป็นตัว เอ่อ หลังคานะคะ ป้ายที่เขาเขียนว่า เอ่อ เขาสร้างสะพานนี้นะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทุกคน ห้าสิบ กว่าปีแล้วนะคะ สะพานเนี้ย จะบอกว่าปีเดียวกับเราเกิดเลยนะเนี่ย หลังจากนั้นนะคะ พวกเราก็เข้าไปในเมืองนะคะ เพื่อจะซื้ออาหารเย็นที่จะเอากลับมาทานช่วงเย็นเนี้ยนะคะ เอ่อ ที่นี่ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะ ตัวเมือง เพราะว่าช่วงที่เราไปก็เป็นช่วงโควิดระบาดนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ เราก็ได้แค่ดื่มกาแฟแล้วก็ทานวัฟเฟิลกันค่ะ แล้วก็กลับมาที่แคมปิ้งนะคะ มาดู เอ่อ บริเวณรอบๆที่เมื่อคืนนี้ที่เราดูไปเราดูไม่ชัดอะนะคะ ก็เลยกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ คนนอร์เวย์ส่วนใหญ่ที่มีรถบ้าน เขาก็จะนำรถนะคะมาจอดไว้ตามแคมปิ้ง แล้วเขาก็จะมาพักผ่อน บางคนนะคะก็จะมานั่ง เอ่อ อาบแดด บางคนเนี่ยก็จะมีจักรยานนะคะ ที่มาพร้อมกับรถบ้านเนี่ย เขาก็จะขี่จักรยานเที่ยวกัน หรือไม่เนี่ย บางคนเนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะที่เปิ้ลเห็นเนี่ย เขาจะมีน้องหมามาด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะแบบ เนี่ย ถ้าดูอย่าง เอ่อ ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นนะคะ เขาจะแบบมีกรงอ่ะกั้นสำหรับน้องหมาเลยอะค่ะ คือเป็นพื้นที่ส่วนตัวของน้องหมาไปเลย คนที่มีรถบ้านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นพวกเอ่อพวกที่เกษียณอายุแล้วนะคะ เขาก็จะมี เอ่อรถบ้านเนี่ยเพื่อเอาไว้ท่องเที่ยวกันแบบนี้ค่ะ
ปลาร้าของนอร์เวย์นะคะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า rakfisk นะคะ ม้วนนะทุกคน นี่ม้วนแบบนี้ค่ะ